The only ward left here tonight is antenatal and intensive care. Generators will power them. You will be on intensive care.
ปี 1974 อังกฤษตกอยู่ภายใต้ความมืดมิดเพราะไม่มีไฟฟ้าใช้ และผู้คนในสมัยนั้นต่างก็ต้องเผชิญกับฝันร้ายในรูปแบบที่ต่างกันออกไป
That's too early.
เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าครั้งหนึ่งประเทศมหาอำนาจอย่างสหราชอาณาจักรหรือประเทศอังกฤษ เคยต้องใช้ชีวิตอยู่ในความมืดมิดของรัติการ เนื่องจากรัฐบาลในสมัยนั้นได้ออกกฎให้มีการจำกัดการใช้ไฟฟ้าของประชาชนทั้งประเทศได้เพียงแค่ 3 วันต่อสัปดาห์ เป็นเวลายาวนานกว่า 2 เดือน ก่อนอื่นนะครับ เพื่อนๆอย่าลืมกด follow กดกระดิ่งติดตามช่อง Q-VOB เอาไว้ก่อน จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่เราจะส่งแจ้งเตือนไปยังโทรศัพท์ของท่าน ทันทีที่เรามีคลิปใหม่แบบนี้นะครับ
And for hundreds of thousands of people, the effort to keep warm was priority number one.
ตลอดในช่วงยุคปี 1970 เศรษฐกิจของประเทศอังกฤษถดถอยอย่างหนัก จากภาวะเงินเฟ้อที่พุ่งแตะระดับสูงสุดในรอบ 34 ปี และเพื่อเป็นการลดอัตราเงินเฟ้อลง รัฐบาลอนุรักษ์นิยม ภายใต้การนำของ Edward Heath ผู้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในขณะนั้น ได้นำมาตรการ The Three-Day Week หรือเหตุการณ์จำกัดการใช้ไฟฟ้าให้เหลือเพียงแค่ 3 วันต่อสัปดาห์มาบังคับใช้ครับ
All those who agree with it say yes, and
โดยนโยบายนี้ประกาศใช้ครั้งแรกในรุ่งอรุณของปีใหม่ นั่นก็คือในวันที่ 1 มกราคมปี 1974 ครับ
Declared state of emergency and a 3-day working week to maintain essential power supplies.
ทีนี้เราไปดู สาเหตุกันครับ
It felt like Britain was
เนื่องจากกระแสไฟฟ้าบนเกาะอังกฤษนั้น ผลิตขึ้นจากเชื้อเพลิงถ่านหินเป็นส่วนใหญ่นะครับ และเมื่อสต็อกถ่านหินที่มีอยู่เริ่มร่อยหรอน้อยลงเต็มที รัฐบาลในขณะนั้นก็เล็งเห็นถึงปัญหาที่คลืบคลานเข้ามาครับ ซึ่งวัตถุประสงค์หลักของนโยบายนี้ก็เพื่อเป็นการจำกัดปริมาณการใช้ไฟฟ้าของประเทศ นอกจากนี้นะครับก็ยังเพื่อเป็นการช่วยพยุงเศรษฐกิจ ลดการเกิดเงินเฟ้อไม่ให้สูงขึ้นไปมากกว่านั้นอีก และรักษาค่าเงินเอาไว้ แต่ก็มีข้อยกเว้นให้กับบางสถานที่ที่มีความจำเป็นในการใช้ไฟฟ้า อย่างเช่น โรงพยาบาล ซูเปอร์มาร์เก็ต และโรงพิมพ์ของสำนักพิมพ์ แม้กระทั่งช่องโทรทัศน์ในยุคนั้น ก็ยังต้องถูกจำกัดเวลาในการออกอากาศด้วย โดยให้ช่องทีวีรีบจบรายการในเวลาไม่เกิน 4 ทุ่มครึ่งครับ สำหรับสาเหตุของปัญหาในขณะนั้น ถ้ามองให้ลึกลงไปมาจากภาคแรงงานนั่นเองครับ การที่สหภาพแรงงานในขณะนั้นมีอิทธิพลมากเกินไป และมักจะใช้ความรุนแรงเข้าต่อกรกับรัฐบาลอยู่เสมอ ได้มีการประท้วงและนัดหยุดงานกันบ่อยๆครับ
Now we were being asked to.
Well, I want to try and explain.
เนื่องจากสหภาพแรงงานนั้นมีสมาชิกเป็นจำนวนมากทำให้มีอำนาจในการต่อรองสูงครับ ไม่ว่าจะเป็นการขอขึ้นเงินเดือน ค่าจ้าง สวัสดิการ รวมไปถึงห้ามปลดสมาชิกของสหภาพออก ส่งผลถึงการบริหารของรัฐบาลทำให้ปัญหาเงินเฟ้อยิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้น และเหล่าคนงานในสหภาพเองก็ไม่พอใจครับ ที่อัตราจ้างไม่ได้ปรับขึ้นไปพร้อมกับอัตราเงินเฟ้อของประเทศด้วย
I want to make it crystal clear And say publicly tonight.
จนกระทั่งในวันที่ 24 มกราคม ปี 1974 สหภาพคนงานเหมืองกว่า81%ก็ได้ลงคะแนนเสียงโหวตเพื่อประท้วงหยุดงานครั้งใหญ่ และยังปฏิเสธข้อเสนอของรัฐบาลอีก ที่จะปรับขึ้นค่าแรงให้ 16.5% จากค่าแรงงานเดิมด้วย
And why were the unions feeling so cocky? Well, they'd been giving the government's backside a
นโยบาย The Three-Day Week ได้สิ้นสุดลงในวันที่ 7 มีนาคม ปี 1974 หลังจากที่ Edward Heath แพ้การเลือกตั้งให้กับพรรคแรงงาน และรัฐบาลใหม่ภายใต้การนำของนายกรัฐมนตรี Harold Wilson ได้ทำการปรับเพิ่มค่าจ้างให้แก่คนงานเหมืองสูงถึง 35%ทันที หลังจากพวกเขาชนะการเลือกตั้ง
Frequently in trouble, not only with the bosses.
มากันที่โลกของภาพยนตร์ครับ ได้มีการหยิบยกเอาเหตุการณ์ The Three-Day Week และการประท้วงหยุดงานของสหภาพคนงานเหมือง มาบอกเล่าเหตุการณ์กันอยู่บ่อยๆ ครั้งครับ เราได้เห็นภาพประวัติศาสตร์ผ่านซีรีส์ชื่อดังอย่าง The Crown ในซีซั่น 3 บน Netflix ที่แม้แต่พระราชวังบักกิงแฮมก็ยังต้องจุดเทียนอยู่ในความมืดมิด ภายหลังจากการตัดไฟของรัฐบาลครับ ภาพความโกรธเกรี้ยวของเหล่าคนงานที่ออกมาเดินประท้วงตามท้องถนน ไปจนถึงความยากลำบากของประชาชน ที่ต้องดำรงชีวิตอยู่โดยไม่มีไฟฟ้าใช้ ในช่วงฤดูหนาวที่ปราศจากเครื่องทำความร้อนครับ และในคลิปนี้ครับ Q-VOB อยากจะนำเสนอภาพยนตร์เรื่องใหม่ มาเอาใจคอหนังสยองขวัญสั่นประสาทกันสักหนึ่งเรื่อง โดยเป็นภาพยนตร์สัญชาติอังกฤษที่ได้แรงบันดาลใจมาจากเหตุการณ์จริงนี้ในปี 1974 ครับ ภาพยนตร์ที่จะนำพาทุกคนดำดิ่งไปสู่ความมืดมิด ความหลอน และความน่ากลัวจนขนหัวลุกกับ The Power ไฟดับจับผี เรื่องราวของวาว พยาบาลฝึกหัดที่เพิ่งเข้ามาเริ่มงานวันแรกครับ แต่เธอต้องจำใจยอมรับคำสั่งจากหัวหน้า
I have served this institution for
เพื่อไปเข้าเวรกะดึกในวันเดียวกันกับที่สหภาพคนงานเหมืองประกาศ
the authority I hold here is hard-won,
strike หยุดงานทำให้เกิดไฟฟ้าดับครั้งใหญ่ทั่วเกาะอังกฤษ
And you undermine it. Stick to your rank, never question an order.
Yes, matron.
I won't keep you if you don't fit.
เมื่อเจ้าหน้าที่และผู้ ป่วย
We have to move nearly all the patients out because of the cut tonight.
ถูกอพยพไป โรงพยาบาลในเมือง อื่นจนเกือบหมด
You.
ทิ้งให้เธอต้องเผชิญหน้ากับความมืดเพียง ลำพัง
Does the dark bother you?
ภายในโรงพยาบาลที่ได้ชื่อว่าเป็นสถานที่แห่งความตาย และดูเหมือนว่าเธอเองก็จะมีอดีตที่ไม่ค่อยดีกับความมืดสักเท่าไหร่นักนะครับ
That dark.
I love working nights.
เธอต้องพยายามประคองสติและรับมือกับอำนาจชั่วร้าย บางอย่างในโรงพยาบาล
A nurse must give of himself entirely.
เพื่อเอาชีวิตรอดผ่านพ้นค่ำคืนอันมืดมิดนี้ไปให้ได้ครับ
How much are you willing to give?
Rose Williams นักแสดงสาวชาวอังกฤษ ผู้เคยฝากผลงานเอาไว้ในซีรีส์ย้อนยุคยอดนิยมที่ได้รับรางวัล People's Choice Award อย่าง Reign ของปี 2014 ในบทของเจ้าหญิงคลาว
My entire life!
และบทบาทของตัวละครชาร์ลอตเฮวูดในซีรีส์โรแมนติกดราม่าย้อนยุคอีกเรื่องอย่าง Sanditon ในปี 2019 ครับ
May I present Miss Charlotte Hayward?
The Power กำกับและเขียนบทโดย Corinna Faith ซึ่งถือว่าเป็นผู้สร้างภาพยนตร์หญิงที่น่าจับตามองคนหนึ่งครับ เธอหยิบเอาพล็อตหนังสยองขวัญคลาสสิกที่มักเกี่ยวกับวิญญาณร้ายที่คอยตามมาหลอกหลอนตัวละคร ผสมผสานกับแรงบันดาลใจจากหนังเรื่อง Three Women ในปี 1977 ครับ ซึ่งถือว่าเป็นพิมพ์เขียวในการทำหนังเรื่องนี้เลยครับ และสไตล์การเล่าเรื่องแบบ slow burn จากภาพยนตร์เรื่อง The Innocents ในปี 1961 ที่อาศัยการดำเนินเรื่องไปอย่างช้าๆ เพื่อให้ผู้ชมได้รู้สึกถึงความน่ากลัวที่กำลังคืบคลานเข้ามา
And the hardest, the coldest eyes.
สำหรับฉากโรงพยาบาลสุดหลอนที่น่าขนลุกและชวนอึดอัดนั้น ทีมผู้สร้างได้ใช้โลเคชั่นเป็นตึกจิตเวชของโรงพยาบาล Goodmayes ที่เมือง Ilford แคว้น Essex ของประเทศอังกฤษครับ มาเนรมิตให้กลายเป็นโรงพยาบาลในยุค 70 และบรรยากาศอันเยือกเย็นบางส่วน Corinne Faith ก็ได้ไอเดียมาจากบรรยากาศของเกมผีดิบสยองขวัญหลายๆเกมที่ผ่านมาด้วยนะ ครับ
A place people die in should never be allowed to get that dark.
และคำว่า The Power ของหนังก็ได้ถูกนำมาตีความหมายออกมาในหลายรูปแบบครับ The Power นอกจากจะหมายถึงไฟฟ้า ซึ่งเป็นเมนหลักของเหตุการณ์ในหนังเรื่องนี้แล้ว The Power ก็ยังหมายถึงอำนาจ ไม่ว่าจะเป็นอำนาจลี้ลับเหนือธรรมชาติ
Who is she? Gabe, what does she want?
หรืออำนาจที่คอยกดขี่ข่มเหงตัวเอกอย่างวาว ที่อาจจะเป็นผู้ถูกกระทำมาตั้งแต่เด็กจนโต หรือแม้แต่การถูกอำนาจกดขี่จากหัวหน้า ตั้งแต่วันแรกที่เธอเข้ามาทำงานที่โรงพยาบาลแห่งนี้ครับ
I won't keep you if you don't fit.
และอีกส่วนหนึ่งที่ จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือ เพลงประกอบของหนังเรื่องนี้ครับ ที่ Q-VOB ได้ฟังครั้งแรก ก็รู้สึกขนหัวลุกขึ้นมาเลยทันทีครับ ผลงานของสองศิลปิน Gazelle Twin และ Max De Wardener ผู้สร้างสรรค์ Original Score ที่เต็มไปด้วยเสียงสังเคราะห์และเสียงร้องอันน่าขนหัวลุก มีรายงานว่าทั้งสองศิลปินได้เดินทางเข้าไปเก็บรายละเอียดกันถึงกองถ่ายเลยนะครับ เพื่อซึมซับเอาบรรยากาศของโรงพยาบาลร้าง
We have to move nearly all the patients out because of the cut tonight.
ซาก ตุ๊กตา รถเข็นเก่า และขวดยาเก่าๆ ที่วางเกลื่อนกลาดไปทั่วบริเวณครับ
A place people die in
สิ่งเหล่านี้ครับได้ถูกนำมาเป็นวัตถุดิบชั้นดี
should
เพื่อปรุงแต่งในผลงานเพลงของพวกเขา เพื่อจะทำให้เราได้รู้สึกถึงเสียงกรีดร้อง ที่แผดออกมาจากตัวอาคารโรงพยาบาลอย่างแท้จริง
Who did that? Something chased me into the basement. When I looked, there was no one.
ถือว่าเป็นอีกองค์ประกอบสำคัญ ที่ทำให้โลกแห่งความมืดของโรงพยาบาลหลอนแห่งนี้ สมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นครับ
Entirely. Sacrifice.
The Power กวาดคะแนนจาก Rotten Tomatoes ไปสูงถึง 84% ครับ ใครที่อยากจะไปค้นหาปริศนาความหลอนที่ซ่อนอยู่ในเงามืดของโรงพยาบาลสยองขวัญแห่งนี้ ก็สามารถตีตั๋วเข้าชมภาพยนตร์ The Power กันได้ ตั้งแต่วันที่ 9 ธันวาคมนี้เป็นต้นไปครับ
Be my light and walk beside
สำหรับเพื่อนๆที่เคยมีประสบการณ์ความ หลอน
Be my guidance and
ที่ต้องติดอยู่ในความมืดมิด และบรรยากาศแห่งความน่าสะพรึงแบบในหนัง The Power เรื่องนี้ ก็แชร์ประสบการณ์มาในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ อย่าลืมหาเพื่อนสักคนไปดูหนังเรื่องนี้ เพราะ Q-VOB ไม่แนะนำให้ไปดูคนเดียวลำพังนะครับ เสพความหลอนที่คุณกระหายให้หนำใจในโรงภาพยนตร์เท่านั้น แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ
Listen to me.